อดีตพลเรือเอกแห่งกองทัพเรือแต่ปัจจุบันได้เข้าร่วมกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำโดยไม่ทราบสาเหตุชายผู้มีพลังผลปีศาจเยือกแข็งที่ไม่เกรงกลัวน้ำทะเลต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมได้แต่งตัวเป็นคู่ซันใช้ผลน้ำแข็งฟาร์มเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยไปนะฮะวันนี้ผมจะแต่งตัวเป็นคู่ซันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะใช้ผลน้ำแข็งตื่นนะฮะฟาร์มเวลเจ็ดร้อยถึงพันห้าร้อยกันครับเหมือนเดิมนะฮะไอดีนี้ผมแจกนะครับแล้วก็ประกาศผู้โชคดีได้รับไอดีนี้ท้ายคลิปด้วยนะฮะส่วนคลิปนี้ยังมีคำถามให้ตอบกันอยู่นะครับและผมจะแจกผลน้ำแข็งถาวรห้าผลด้วยกันเพียงตอบถามว่าถ้าหากว่าโลกนี้มีแต่น้ำแข็งเนี่ยคุณจะเอาชีวิตรอดมันยังไงนะครับใครตอบได้ปั่นสุดนะเอาผลน้ำแข็งถาวรไปเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนะกดไลค์ถึง ห้าพัน กันด้วยพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดีไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสีออสตุยยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเข้าสู่ อี พี สุดท้ายของผลน้ำแข็งใน Blox Fruits กันต่อเลยฮะท่านผู้ชมครับมาถึงเราเข้า map อนิเมะดีไซน์ก่อนนะฮะไปแต่งเป็นคู่ซันเวอร์ชันสองกันนะครับครั้งก่อนเดี๋ยวเราแต่งเป็นเวอร์ชันแบบเออเป็นเรือพลเรือเอกอยู่ไงแต่ตอนนี้เขาเลิกแล้วนะครับไปเป็นเจ้าของโรงงานน้ำแข็งแทน map อนิเมะดีไซน์นะครับก็มีโซนต่างๆมากมายให้เลือกชมกันนะฮะสามารถ warp ได้นะครับเราจะ warp ไปที่โซนวันพีซกันนะท่านผู้ชมครับแล้วก็เดินไปที่คู่ซันเลยนะฮะนี่เลยครับผมมีเวอร์ชันเออเจ้าของโรงงานน้ำแข็งอยู่นะครับนะกดทดลองคอสเพลย์ก่อนได้ท่านผู้ชมนะถ้าถูกใจก็สามารถซื้อของภายใน map ได้เลยของทุกชิ้นที่ซื้อภายใน map นี้นะฮะสามารถเอาเล่น map อื่นได้เลยนะครับสะดวกสบายโดยไม่ต้องมานั่งหาของเองนะครับลิงก์ map อยู่ด้านล่างกดเข้ามาเล่นกันได้เด้อฝากด้วยละกันนะครับมาถึงกูซันของเราก็มุ่งหน้ามาที่เกาะที่เราเคยสู้กับไออาคายยุทธนะครับแล้วก็ซื้อนี่เลยฮะเงินม่วงไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลงกับน้องแอดมินของเรานะฮะ <laughs> เขาโหดเขาตึงอยู่แล้วนะครับมาถึงเราก็ warp มาที่นี่เลยครับผมเกาะน้ำแข็งนะฮะแน่นอนว่ากูสู้ไหมไม่นะครับหนีอย่างเดียวเลย <laughs> นะฮะไอ้น้องแอดมินของเรานะครับจัดการไปนะครับเพราะว่าเขามีผลปีศาจสุดตึงเลเวลตันนะครับกูนะเวลเจ็ดร้อยนะครับไม่สามารถทำเปลี่ยนอะไรได้เลยนะฮะเกาะแรกก็เป็นเกาะเล็กๆนะครับที่แบบไม่ค่อยมีอะไรเลยนะฮะเกาะแรกผ่านไปเกาะที่สองตามมานะครับเกาะที่สองเนี่ยก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆนะครับคิดถึงเกาะตอนช่วงเลเวลหนึ่งพันห้าสิบนะฮะก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับและน้องแอดมินของเราก็ใช้ผลหิมะนะครับในการ <laughs> จัดการมอนนั่นเองนะครับซึ่งเราก็นี่แหละฮะยืนบนน้ำแข็งได้เพราะเราไม่กลัวน้ำทะเลท่านผู้ชมครับก็สามารถต่อ damage ด้านนอกได้แบบนี้เลยเกาะต่อไปก็ดูดีมีสไตล์เหมือนเราไปเที่ยวฮอกไกโดยังไงไม่รู้ท่านผู้ชมครับนะเออเริ่มเป็นหมู่บ้านขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับเออ <laughs> นี่สินะความเจริญเกาะต่อไปก็จะมีหมู่บ้านเอสกิโมท่านผู้ชมครับให้อารมณ์เหมือนเกาะตอนเลเวลหนึ่งร้อยนะฮะในเกาะโลกแรกนั่นเองนะท่านผู้ชมครับดูแล้วกันนะ <laughs> เหมือนเดิมฮะต่อ damage ด้านนอกเอาและต่อไปก็เกาะสุดท้ายครับผมนะอารมณ์คล้ายๆวอเตอร์เซเว่นแต่ว่ามีแต่น้ำแข็งทั้งหมดเลยนะครับด้านในก็มีรูปปั้นใครก็ไม่รู้นะโอ้โหกูดูว่าเล่น Resident Evil แล้วท่านผู้ชมครับนะมีไวรัสอยู่ด้านใน โอเคครับผมบอสก็จะเกิดที่นี่แหละฮะและหลังจากที่น้องแอดมินของเราฆ่าบอสได้สำเร็จนะครับเราก็จะมาซื้อ skill แรกกันครับผมมาดูว่ามันจะหลอกกูเท่าไหร่นะฮะห้าร้อยนะครับสำหรับ skill แรกนะครับเป็น skill Z นั่นเองนะครับอันก่อนเป็นการยิงน้ำแข็งออกไปนะฮะมาดู skill นี้กันนะครับเป็นการปล่อยหิมะออกไปนั่นเองโอเคครับผมสุดตึงสุดอันตรายกูละโคตรชอบเลยนะครับอีกรอบหนึ่งบูมบูมบูมอย่างนี้ฮะต่อไปก็ skill ที่สองครับผมใช้ สองพัน fragment นะท่านผู้ชมครับก็เพิ่ม skill F ออกมาครับผมเป็นสกีน้ำแข็งนั่นเองเอาไว้เดินทางได้นะฮะก็ถือว่าสะดวกสบายดีต่อไปมาดูที่ skill X กันฮะราคา สามพัน fragment ครับผมโอ้โหเริ่มแพงขึ้นมาแล้ว skill นี้ก็เหมือนโทโดโรกิโชตูดนะท่านผู้ชมครับแต่ว่ามันแหลมขึ้นและก็ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองต่อไปห้า skill ต่อไปเลย สี่พัน fragment นะท่านผู้ชม skill นี้เหมือนปล่อยมังกรออกมา stun คู่ต่อสู้นะท่านผู้ชมครับก็ไม่รู้ว่ามันใช้งานได้ดีขนาดนั้นเลยหรือเปล่าฮะก็ไว้ stun ได้นั่นเอง skill สุดท้ายนะครับนะราคา ห้าพัน fragment ครับผมอิ่มกันเลยทีเดียวหมายถึงมันนั่นแหละ skill นี้ก็คล้ายๆ skill ของอันแรกเลยครับผมก็ stun รอบๆนั่นเองนะฮะกลมๆแต่ว่ามีหนามแหลมเหมือนโทโดโรกิออกมาจบพูดมากปากเหม็นนะครับมาฟาร์มกันเลยดีกว่าเลเวลเจ็ดร้อยสองนะผู้ชมครับมาถึงแล้วก็ใช้ skill ทั้งหมดที่มีแล้วก็นี่ครับผมไล่ฟันทีละตัวเลยบอกได้คำเดียวว่าแรงเพิดนะฮะแน่นอนครับผลผลน้ำแข็งมันเป็นสาย stun อยู่แล้วนะครับก็ง่ายนะครับผมฟาร์มง่ายเคิร์ดเลยดูดิไล่ตบเรียงตัวนิ่มขนาดนี้ว่าคนหรือขี้ครับเนี่ยมาถึงเนี่ยบุมเข้าไปครับผมเรียบร้อยนะฮะนี่ซัด skill อย่างเดียวก็พอไม่ต้องฟันก็ได้นะเอาจริงๆนะ <laughs> skill เราแรงเวลเจ็ดร้อยยี่สิบหกครับผมมาสู้กับวัยรุ่นขอทานออนไลน์นะครับที่มีพลังยิ่งกว่า The Hulk นะฮะกูบอกได้คำเดียวว่าพวกนี้แม่งตีโคตรแรงนะครับนี่ขนาดแบบข้าวไม่ค่อยได้แดกนะเนี่ยถ้าได้แดกข้าวด้วยกูว่าน่าจะแบบโอ้โห คนเหล็กบัตรเทวดากูบอกเลยนะครับนะก็ให้จัดการแปดตัวเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็หวดกันไปเรียบร้อยครับผมและตัวต่อไปนะครับก็คือการสู้กับบอสไดมอนด์ฮะด้วยการใช้เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชมครับบอสตัวนี้นะฮะบอกได้คำเดียวว่าฟันโคตรแรงนะครับก็ต้องระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับเป็นบอสช่วงแรกๆที่ค่อนข้างจะยากพอสมควรแต่เราก็มี skill stun นะครับแต่ก็ stun ไม่เคยจะโดนเลยแต่ด้วยพลังเทพเกผลน้ำแข็งนะครับก็สามารถเอาชนะตัวนี้ได้นะครับแบบสบายสบายสไตล์ทิวลิตเวลแปดร้อยห้าสิบเอ็ดครับผมมาสุ่มผลปีศาจนะครับเอาเลิกเอาใช้กันหน่อยละกันแล้วดูมันให้อะไรกูมาไอเวนเฮ้ย แม่ง หลังจากที่เปลี่ยนคนสุ่มไปนะครับบังดำกูเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยได้ผลดีๆนะเออไอแก่หัวงอกเนี่ยแม่งให้กูแต่ของแบบเป็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับต่อไปครับผมทำ quest ฮะตีห้าสิบตัวนะครับกับบอลพวกนี้ฮะเป็น quest พิเศษนะครับที่จะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากแล้วก็ปลดล็อกคนในคุกด้วยไงเราเป็นพลเรือเอกไงอดีตก็ ยังเป็นคนดีอยู่และแป๊บเดียวนะฮะเราก็ฟาร์มจะครบห้าสิบตัวแล้วท่านผู้ชมครับผลน้ำแข็งเดียวโอ้โหโคตรดีเลยฮะโอเคเรียบร้อยครับผมต่อไปนะฮะไปรับ quest แล้วก็สู้กับไอเจรามี่กันต่อช่วงนี้นะครับเจรามี่ของเราแดกส้มตำเยอะไปหน่อยครับผมนะเขาใส่ผงชูรสเยอะนะครับนะดูดิหัวโล้นแล้วนะ และแน่นอนครับผมเรามีคนมาช่วยด้วยก็ไม่รู้ใครเหมือนกันตอนแรกเขาเหมือนจะมาฆ่ากูแหละฮะแต่เขาดูทรงแล้วว่าไอ้เปรตนี่นะครับเวลน่าจะน้อยนะฮะและกำลังฟาร์มเวลมันก็เลยช่วยกูนะครับไม่รู้ว่าช่วยจริงหรือเปล่านะฮะเออแต่ก็ขอบคุณหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ไม่ฆ่ากูนะครับแล้วเราก็ฆ่าเบลามี่ตายเรียบร้อยจากนั้นเราก็ปลดรหัสในคุกนะครับเพื่อจะช่วยคนในคุกออกมานะครับเพื่อรับไอเทมพิเศษที่มันเออสามารถทำให้ผมนั้นฟาร์มได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอนครับผมนะปลดล็อกก่อน <laughs> เออช่วงนี้จำรหัสได้แล้วท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับเลเวลเก้าร้อยยี่สิบห้าแล้วก็มาเป็นสาวลำวงใส่กระโปรงแล้ววับวับแวมแวมไม่ใช่นะครับต่อไปมาที่นี่เลยครับผมกรีนแลนด์นะฮะเออเกาะเดียวกับที่คิงเลกาซี่อัปเดตนะครับแต่ของเขานี่เล็กกว่านะอันนี้ใหญ่เริ่มเทิมเลยกูบอกให้นะครับนะฟาร์มยาวๆไปครับผมต่อไปไปสู้กับนี่เลยครับผมฟูจิโทระเหมือนจะมีคนฟาร์มอยู่ด้วยนะเนี่ยแต่พอกูเดินไปนะครับบอสตายโหงซะแล้วตีกับคนอื่นเราไม่ชอบเราชอบฝ่ายเดี่ยวออนไลน์ท่านผู้ชมครับนะศึกพลเรือเอกปะทะกันครับผมกาวิตี้ปะทะผลน้ำแข็งตึงๆนะฮะเราก็ไล่ฟันจวดๆกันไปเลยมาเด้น้องนะครับโดนพายุกูหน่อยนะโคตรแรงนะฮะเออมีแต่ skill stun นะกูบอกให้โอ้กูก็ใกล้ตายมันก็ใกล้ตายท่านผู้ชมครับเรียบร้อยฮะ ลาก่อนได้หนูนี่แหละครับผมได้ดาบเขามาด้วยเขาสู่เวลเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านผู้ชมครับมาสู้กับซอมบี้กันต่อเลยฮะไอ้พวกนี้เราก็ไล่แทงด้วยหอกของเรานี่แหละครับผมนะง่ายจะตายนะครับพวกนี้ไม่ค่อยแบบ <laughs> มีพิษมีภัยเท่าไหร่อะท่านผู้ชมครับฟาร์มง่ายฮะก่อนนี้ชอบชอบนะครับเข้าสู่เลเวลเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าครับผมต่อไปสู้กับแวมไพร์ฮะเออเข้าถ้ำกันดีกว่าครับผมนะไปหาชาละวันในนี้ก็ฟาร์มง่ายเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามอนเนี่ยมันอยู่ห่างกันแบบเป็นกิโลเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแบบไม่ถูกคอหรือมันแบบคุยกันไม่รู้เรื่องหรือเปล่าฮะเออก็เลยแบบเอออยู่กันแบบสันโดษน่าจะเป็น introvert นะพวกนี้ท่านผู้ชมนะครับเอออยู่ห่างกันเป็นเป็นกิโลเลยมึงดูดีนะครับกว่ากูจะเดินหาได้แต่ละตัว <laughs> และในถ้ำมันก็โคตรมืดด้วยตัดภาพมาอีกทีก็เลเวล หนึ่งพันสี่สิบเก้า แล้วท่านผู้ชมครับมาที่เกาะหิมะเลเวล หนึ่งพันห้าสิบ กันนะเออ พวกนี้นะครับทำทรงพาดาบมาเอสกิโมไม่รู้ไปเจอดาบมาจากไหนหรือเปล่าฮะเออออกมาลำนะครับเออลำโชว์มึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูเนี่ยเออเวลรุ่นผลน้ำแข็งนะเว้ยเอออย่ามาลำมั่วๆไม่ได้นะกูตบหัวแตกนะกูบอกให้เหมือนเดิมครับผมนะอืมเราอยู่เกาะน้ำแข็งเราก็ได้เปรียบอยู่แล้วท่านผู้ชมครับและตอนนี้ครับผมเออมันเซิร์ฟมันจะนวงๆยังไงไม่รู้นะครับช่วงนี้โลบูดไม่รู้เป็นเปรตอะไรนะครับนะมึงดูดิเฮ้ย นี่ ping ร้อยล้านหรือเปล่าวะเนี่ยนี่กูกดฟันไปแปดรอบแล้วเพิ่งจะออกมารอบเดียวเนี่ยนะครับเออทำให้ประสิทธิภาพของผลน้ำแข็งกูนะครับตกลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบท่านผู้ชมครับสู้กับวัยรุ่นอ่านี่เลยครับผมเอสกิโมพาท่อแป๊บของซาโบท่านผู้ชมครับนะดีนะไม่ติดออกไฟด้วยนะครับเออถ้ามันตีแล้วติดออกไฟเดี๋ยวกูจะบ้าเลยนะครับโอ้และมีคนฟาร์มรออยู่ด้านในด้วยนะแต่เราก็ไม่สนใจนะครับไปสู้กับสโมกเกิดกันต่อเอ๊ว่าไงเพื่อนนี่เราเคยช่วยนายด้วยนะจำได้หรือเปล่าที่เกาะนี่แหละเออจำไม่ได้เหรอแต่ไม่เป็นไรกูฆ่ามึงเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่สนใจอยู่แล้วนะเออกูจะเอา เอ็กซ์ พี ไอ้น้องนะครับเรียบร้อยตาย แล้วตอนนี้กูซันก็สู้กับวัยรุ่นเลโก้นินจาโกอยู่นะท่านผู้ชมครับนะเลเวล หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยเก้าสิบแปด นะฮะโอ้นี่ครับผมยังไม่เกิดแต่ว่านี่เราเนี่ยเป็นฮาคิแบบมองอนาคตได้ไงว่าตัวไหนจะเกิดแล้วนะครับเออโคตรตึงนะครับเรียบร้อยต่อไปไปสู้กับนะครับวัยรุ่นภายในลาวาต่อฮะตัวสลัดลาวานั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าจะตึงขนาดไหนกันเชียวไม่กลัวอยู่แล้วลาวานะเออกูจะต่อยหมดเลยพวกจะแบบลูกน้องอาคายุทธเนี่ยพวกเนี้ยกูละจะบ้าลุงตือลุงตืออยู่ไหน อยู่ไม่ไกลแล้วอยู่เกาะลาวาแน่นอนนี่เราก็ขวดมาเลยครับผมนะปีนี้ใครเลือกลุงยุทธนะครับนะผมเรียกเหกบาลให้นะท่านผู้ชมนะเออตัดภาพมาที่เลเวล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ดีกว่าท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่เกาะน้ำแข็งอีกเกาะหนึ่งแล้วท่านผู้ชมฮะที่นี่นะครับนะเดี๋ยวเราจะเจอกับคู่ซันตัวปลอมมาท่านผู้ชมครับใช่แล้วจริงๆแล้วกูเนี่ยแหละตัวจริงนะครับส่วนตัวด้านบนเนี่ยนะครับเป็นตัวปลอมนะฮะร่างแยกนะครับนะไปขอนารูโตะนะครับนะบอกว่าสร้างร่างแยกทิ้งไว้นะครับนะเออและก็ถึงเวลาศึกคู่ซันปะทะคู่ซันนะท่านผู้ชมครับน้ำแข็งตื่น vs น้ำแข็งตื่นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะตื่นกว่ากันนะครับฝีมือล้วนๆนะครับนะไม่มีงัวผสมนะมาถึงล็อกแรกไปก่อนเมื่อมายิงพลังอะไรออกมาน้องนี่เจอกูหน่อยปั้วเข้าไปครับผม <laughs> เราก็ถ่ายถ่ายถ่ายเลยครับผมนี่โอ้โหโดน stun เหมือนกันฮะแต่เราก็ล็อกเล็กได้เหมือนเดิมครับผมสาด skill ออกไปหามอนไม่เจออยู่ไหนคูซันอยู่ด้านบนก็ซัดไปครับ skill แรกกันไปครับผมแล้วก็ยิงพลังโทโรกิไม่โดนฮะแต่ก็ stun ไม่โดนเหมือนกันครับผม skill Z เนี่ยแหละฮะเออของดีเมืองนครปฐมอะไรวะเนี่ยกูพูดอะไรเรียบร้อยตายครับผมนะชนะและมาเจอกับบอสชาละวันกันต่อเลยครับผมเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับนะเสด็จมาฆ่ามาเลยแล้วกันครับผมเพื่อจะเข้าเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับจะไปโลกสามกันแล้วไอ้น้องนะครับตอนนี้พลังของเราโคตรตึง mastery ห้าเจ็ดเก้านะครับแต่ว่ามีโปรมาช่วยด้วยนะครับกูก็ฆ่าทั้งโปรทั้งมอนเลยแล้วกันนะครับทั้งบอสนะนี่ แม่งไม่หายไปจากโลกสักทีในพวกมือเนี่ยนะครับไอ้โลกโปรระบาดเนี่ยเฮ้ยไก่ตันออนไลน์แล้วกูจะบ้าและเนื่องจากว่าเราไม่มีผลปีศาจนะครับที่จะไปโลกสามนะฮะก็เลยมา trade กับน้องเอ็ดมินนะครับ น้องเอ็ดมินของเรานี่แม่งมีทุกผลเลยนะฮะท่านผู้ชมครับก็เป็นตัวช่วยที่ดีของเรามากๆเลยนะครับแล้วก็เอาผลปีศาจนะครับมาให้แกนี่นะครับก็จะไปสู้กับนะครับไอโดฟามิงโกเถื่อนนะครับไปได้เวลาแล้วเอาผลปีศาจไปน้องนะครับผล quirk ผลของพ่อเลยนะเว้ยนะเออรักพ่อกันเยอะๆนะมึงหลังจากนั้นเราก็เสกบอสออกมานะครับเราก็กระทืบมาเลยแล้วกันนะครับบอสตัวนี้ก็ไม่ค่อยอะไรมากครับผมเราสาย stun เราโหดอยู่แล้วนะครับเออไม่ได้แดกกูแน่นอนนะครับผลสไปเดอร์แมนมึงเนี่ยเออมีสองร่างเลยคิดว่าเจ๋งเลยหนุ่มฮะมาดินะครับกูสาดพลังทุกอย่างที่มีแล้วท่านผู้ชมครับอืมดูไม่ได้แอมกูสักแอไอ้น้องยิงพลังอะไรเออตายต่อไปครับผมได้เวลาสู้กับบอส ไอ พี Indra มาถึงเราก็ซ่าด้วยโคกเลยนะท่านผู้ชมครับนี่เลยนะฮะจัด stun ไปหนึ่งทีนะครับเออดาบยูรู้แล้วคิดว่าตัวเองเจ๋งเลยครับนี่เลยเจอหอกกูหน่อยแล้วกันนะครับโอ้แล้วมันฟันกูแป๊บเดียวครับผมเลือดกูเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมแล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ยโอเคนะครับแป๊บเดียวเลือดมันก็จะหมดแล้วเหมือนกันนะครับโอเคเขาได้เวลาเข้าสู่ cutscene นะ ก็ระหว่าง cutscene นะครับก็ประกาศผู้โชคดีได้ ไอ ดี นี้เลยแล้วกันนะฮะกับน้องคนนี้นะฮะอย่าลืมติดต่อรับ ไอ ดี นี้กันด้วยนะครับใน Discord MAOKUMA เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะทักมาแล้วก็แสดงตัวนะครับว่าเป็นเจ้าของช่องนี้จริงๆนะก็สามารถรับ ไอ ดี นี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากได้ผลน้ำแข็งถาวรก็เพียงตอบถามที่คอมเมนต์ได้นี้เลยนะครับเดี๋ยวจะนะครับคัดเลือกนะครับแล้วก็แจกผลให้เลยนะครับสำหรับผลน้ำแข็งนะฮะก็ถือว่าฟาร์มดีนะครับฟาร์มโคตรดีเลยจากนั้นเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่โลกที่สามก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นของผลน้ำแข็งใน Blox Fruits นั่นเองนะท่านผู้ชมครับจบไปแล้วฮะกับซีรีส์ของคู่ซันนะครับคลิปหน้าอยากจะให้ใช้อาวุธอะไรผลปีศาจอะไรนะครับหรือว่าอะไรเช่นใดนะครับยังไม่ว่า King Legacy หรือ Blox Fruits ก็ได้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปเลยครับผมบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป